หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกัน4 เดือนแล้ว
ใช่ครับผมก็จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งติดโควิดไปด้วยครับผมก็เลยเหมือนมีช่วงกักตัวแล้วก็เป็นช่วงที่แบบมันอะไรหลายๆอย่างมันยากอะครับผมในด้วยสถานการณ์อะเนาะมันก็เลยเหมือนเราไม่ได้ออกมาเจอกันแบบนี้นานแล้วอะไรเงี้ยก็ได้ออกมาอีกทีก็ดีใจครับผม
ถามถึงเรื่องโควิดไอ save ตัวเองขนาดไหนที่ผ่านมา
โอ้โหผมรู้สึกว่าผมก็ <coughs> เรียกว่าอะไรอะทำทุกอย่างเท่าที่มันทำได้เนาะเราออกไปข้างนอกเราก็ใส่แมส
ค่ะ
เรามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็พยายามฉีดล้างมือตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าด้วยยังไงเหมือนกันนะตอนนั้นที่เราติดคือแบบซีซั่นนี้มันรอดยากจริงๆก็เลยแบบสุดท้ายพอเราติดมาเราก็ คือเราไม่ได้อยากติดหรอกแต่แบบพอติดมาแล้วก็รู้สึกสบายใจนิดนึงเหมือนกันนะว่าแบบอย่างน้อยมันก็จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนเป็นห่วงไอซ์เพราะว่าไอซ์มีปัญหาสุขภาพด้วย
ตอนนั้น
ใช่ใช่จริงๆจริงๆคุณหมอเคยบอกผมว่าถ้าเกิดผมติดเนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้หนักกว่าคนอื่นๆเพราะว่าผมเป็นโรคหัวใจครับผมเคยผ่าตัดตั้งแต่ตอนแบบขวบครึ่งแล้วแบบโรคหัวใจเนี่ยมันจะทำให้มันมีเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอดเรื่องตับด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดแบบโซเชื้อโควิดเนี่ยมันไปโดนตรงปอดตรงตับอะไรเมื่อไหร่มันก็อาจจะแย่ได้อะไรเงี้ยผมแต่ว่าโชคดีที่พอผมเป็นแล้วผมหายผมไปสแกนปอดทุกอย่างเรียบร้อยก็ ไม่ได้ไอตัวเชื้อไม่ได้ลงปอดแล้วก็ทุกอย่างโอเคหมอ
อาการ
บอกโอเค
ช่วงเป็นตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้างไอ
ตอนนั้นผมมีไข้ครับผมแล้วก็ไอจนเอาจริงๆตอนหลังจากที่ผมออกจากกักตัวมาแล้วอ่ะก็ยังมีไออยู่ยังบางคุณหมอบอกว่ามันเป็นลองโควิดที่หลายๆคนก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังมีไออยู่บ้างแต่ว่าหลักๆที่เป็นคือตอนนั้นเลยนะฮะคือมีไข้เล็กๆแล้วก็ส่วนมากจะเป็นไอแบบเจ็บคอซึ่งจริงๆมันรู้สึกเหมือนความรู้สึกคล้ายๆกับตอนที่เราฉีดวัคซีนนะฮะแต่ว่ามันจะแบบหนักขึ้นนิดนึง
ฉีดวัคซีน
อืมแต่อาการไอของไอซ์มันไม่ได้ส่งผลกับเรื่องของปอดใช่ไหมอ่ะ
ครับ ไม่ส่งครับผมเพราะว่าตอนผมหายแล้วผมไปสแกนปอดอีกรอบหนึ่งแล้วหมอบอกว่ามันโอเคมากแบบทุกอย่างโอเคแบบทุกอย่างยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็โล่งใจไปตอนแรกผมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ามันมีวันหนึ่งครับผมที่ผมไอหนักมากแบบวันที่3ที่ผมเป็นอ่ะผมไอหนักมากจนถึงขั้นแบบผมเงยหน้าแค่เนี้ย แล้วมันเจ็บคอมากๆแบบมันรู้สึกเหมือนมันมีก้อนอะไรอยู่ในนี้แล้วก็แบบหายใจเข้าก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันเจ็บตรงหลอดลมไปหมดเลยอะครับแล้ววันนั้นนะผมกลัวมากผมรู้แบบเอ้ยอันนี้คือแปลว่าลงปอดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปตรวจแล้วไม่มีอะไรก็โอเค
อันนั้นคือไอซ์รักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือ home isolation
อยู่ที่บ้านครับผมคือ
อยู่ที่บ้านนะ
พอดีตอนนั้นที่บ้านผมเนี่ยติดกันค่อนข้างเยอะแบบ
เออ
พี่สาวก็ติดผมแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมีคือจริงๆทั้งบ้านเนี่ยมีแม่รอดอยู่คนเดียวกับคนขับรถครับ
เออ
อ่า
ผมก็คือทั้งบ้านคือติดหมดเลยก็เลยเหมือนเราก็เลยเหมือนอยู่ในบ้านร่วมกันรวมกันไปเลย มีแบบคุณแม่ที่ isolate มากๆอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลัวไหมอะเขาอยู่ที่บ้านอย่างนั้นแล้วก็แบบอาการเป็นอย่างนั้นแล้วไม่ จะไม่ได้อยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ตอนนั้นมันมีความกังวลนิดหนึ่งครับผมแต่ว่ามันก็ยังดีที่ว่ามันเป็นแค่วันนั้นวันเดียวคือแบบพอเราตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งมันก็ดีขึ้นเราก็เลยแบบค่อยๆโล่งใจไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายตอนเราไปเอ็กซเรย์ปอดมันก็แบบทุกพอโอเคเราสบายใจแล้ว
ค่ะ อย่างขั้นตอนการรักษาอย่างเงี้ยค่ะแพทย์เขาได้แบบวินิจฉัยอะไรเป็นพิเศษไหมกับตัวไอซ์เองค่ะหรือว่ามันต้องรักษาเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นไหมเพราะว่าเราก็มีโรคประจำตัว
อ๋อไม่เลยครับผมก็จริงๆก็เป็นการรักษาตามอาการปกติเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือหมายถึงว่ามันจะทำอะไรพิเศษได้ตอนที่มันหนักแบบหนักกว่านี้แล้วแต่ว่าตอนแบบผมโชคดีที่ว่าผมไม่ได้เป็น
ไม่ขนาด
หนักขนาดนั้นก็เลยเหมือนสามารถรักษาตามอาการก็คือกินยาปกติได้อะไร
เรายังเฝ้าเรื่องอาการลองโควิดอยู่ไหมไอ้เฝ้าระวังเรื่องอาการลองโควิด
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมค่อนข้างหายสนิทแล้วแบบค่อนข้างหายสนิทแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาตอนคือผมติดตั้งแต่แบบช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณกลางเดือนใช่ไหมครับก็คือแบบประมาณ2-3อาทิตย์นั้นอ่ะผมมีไออยู่ผมยังมีแบบมันคันคอมีเสลดมันอยากจะแบบ
เออ
<coughs> ออกมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผมไม่ค่อยแล้วใช่
ร้องเพลงได้ปกติ
เรา
โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้ซับเหงื่อก่อนก็ได้ลูก
อะไรนะ
ร้องเพลง การทำงาน
มันมีช่วงที่ไอเยอะๆอ่ะผมรู้สึกว่าเสียงเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรากลับมาแบบกลับมาทำงานเพลงเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรมาก
ไม่ได้
ขออนุญาตถามไอซ์ค่ะก่อนหน้านี้คือเจเจก็ bye bye ไปเหมือนกันอย่างเงี้ยคือหลายคนก็จะมองว่าเจเจคู่กับไอซ์ตลอดมันเป็นยังไงบ้างไอซ์ตัวเอง
อ่า
ตอนนี้เหรอฮะตอนนี้ก็ดีนะครับผมจริงๆผมกับพี่เจก็ยังเจอกันอยู่ ยังมีล่าสุดก็ยังไปกินข้าวด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับผมเขาตอนนี้เหมือนพี่เจเขาก็เป็นช่วงในที่เขากำลังเหมือนแบบเตรียมตัวในการจะทำสิ่งต่อไปของเขาที่ผมไม่พูดแล้วกัน
อ่า
ผมให้เขาเป็นคนพูดเนาะ
เออ
ก็
แต่อ่า
วางแผนงาน
ดีนะครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะเหมือนไม่ได้ทำงานด้วยกันแยกกันแต่ว่าความเป็นพี่น้องอันนั้นที่แบบมันไม่เคยหายไปเพราะว่าจริงๆพี่เจเป็นคนที่เหมือนแบบ ตั้งแต่ทำงานมานี้ก็ผม เรียกได้ว่าสนิทที่สุดเลยนะเพราะด้วยความที่เราเหมือนเราอยู่ด้วยกันมาแบบ
เออ เออ
นานมากตั้งแต่เลือดข้นนายใบนายทุกเพลงก็คือพี่เจหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนสนิทที่สุดคือเอาจริงๆถ้าเกิดพูดตรงๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดอะคือเป็นพี่น้องที่เราสนิทกันเนี่ยมันจะแบบมันจะหายไปไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่ามันไม่หายไปผมก็เลยโอเคมันไม่ได้มีอะไร
พอต้องมาทำงานเพลงเดี่ยวคนเดียวเหงาไหม
อะไรนะ
พอต้องมาทำงานเพลงเดี่ยวคนเดียวเหงาไหม
มีบ้างครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มีเพลงเดี่ยวของเราไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกโอเคก็โอเคอยู่ตอนนี้ก็แบบกำลังใกล้จะ
อ่า อ่า
ได้ฟังกันแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เป็นเพลงใหม่ที่ซิงเกิลใหม่กำลังจะปล่อยแล้ว
ใช่ครับผมใกล้ๆแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนเรื่องวันเวลาอะไรมันยังไม่ confirm ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผมแต่ว่าแบบใกล้มากแล้วจริงๆตอนนี้ก็คือเหมือนเพลงแบบเรียกว่า 80% 70-80% แล้วครับผม
เพราะเป็นเพลงเดี่ยวมันยากไหมไอซ์
ยากครับผมยากผมรู้สึกว่าแบบพอด้วยความที่ตอนที่เรามีดูโอของเราอ่ะมันมีความแบบแบ่งเบาอะไรมันมีความถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหน แต่เรารู้ว่ามันมีคนเป็นกับเรา ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกแบบ อะไรอะไรก็ตามอะแต่เรารู้ว่ามันมีคนไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยหรือว่ามันมีคนแบ่งเบาอยู่อะไรเงี้ยมันมีคนอยู่ข้างๆแต่ตอนนี้มันก็มีความแบบ แบบลงที่เราคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็แบบพอผมทำเพลงอะไรเสร็จผมก็ให้พี่เจฟังตลอดนะพี่เจก็แบบ มามามา
เพลง
อ่า
อ่ะปิดท้ายแล้วเพลงใหม่นี่แนวเพลงเป็นยังไง
โอ้เพลงใหม่นี้ก็สนุกสนานแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามแล้วก็อาจจะได้กับแบบเห็นผมแบบมีความเรียกว่าอะไรอะร่าเริงกับกลับมาสดชื่นมากขึ้นแล้วแบบแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้เห็นความแบบเต้นๆของผมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมครับผมก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วย
โอเคขอบคุณครับ